กรรมทำแท้ง บาปที่ร้ายแรง เทียบเท่ากับการฆ่าคนหนึ่งคน แก้กรรมได้หรือไม่ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆในหัวข้อ วิบากกรรมทำแท้ง และทางแก้ และบรรเทากรรม พลิกชีวิตกลับมาดีอีกครั้ง เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ พุทธศาสนาได้กล่าวถึงกฎแห่งธรรมชาติไว้ ห้าประเภท ซึ่งครอบคลุมกระบวนการของธรรมชาติทั้งหมดนั้น ก็คือ กฎเกี่ยวกับอุณหภูมิ กฎเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ กฎเกี่ยวกับการทำงานของจิต กฎเกี่ยวกับการกระทำของมนุษย์ และกฎเกี่ยวกับความสัมพันธ์และความเป็นเหตุเป็นผลแก่กันของสิ่งทั้งหลาย ในบรรดากฎธรรมชาติทั้งหมดนี้ กฎแห่งกรรมที่เรียกว่า กรรมนิยาม เป็นกฎธรรมชาติกฎเดียวที่มนุษย์สามารถควบคุมได้ด้วยตัวเอง กรรมที่เกิดจากการทำแท้ง การทำแท้งถือว่าเป็นบาปที่ร้ายแรงเทียบเท่ากับการฆ่าคนคนหนึ่งได้เลยทีเดียว การทำแท้งก็เหมือนการฆ่าคน ถือเป็นบาปนะและหนักมาก ผลกรรมจากการฆ่าคนที่อยากมาเกิด ส่งผลให้ผู้ทำแท้ง และผู้มีส่วนร่วมในการทำแท้ง ประสบแต่ความทุกข์ยาก ลำบากใจ ทำอะไรก็ไม่เจริญ ไม่สำเร็จ เหมือนมีใครมาถ่วงชีวิตเอาไว้ ดังนั้นหากเรารู้ว่าเราไม่พร้อมที่จะมีลูก เราก็ควรจะคุมกำเนิดเป็นอย่างดี เพราะนั่นเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ มิใช่ปล่อยให้เกิดการตั้งครรภ์มาแล้วไปทำแท้ง นั่นคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ซึ่งถือได้ว่าเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ และร้ายแรงอย่างมหันต์ ผลของการทำแท้ง ดังได้กล่าวมาแล้วว่า ผลของการแท้งบุตร จะโดยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ล้วนแต่เป็นต้นเหตุแห่งการเจ็บป่วย หรือทำมาหากินไม่ขึ้น ที่กล่าวว่าเจตนานั้น คงจะพอเข้าใจกันดี แต่ไม่เจตนา เป็นกรรมด้วยหรือ ก็ขอตอบให้ชัดๆลงไปเลยว่า เป็นกรรมแน่นอน ในทางโลก แม้ว่าคุณจะไม่มีเจตนา อาจจะประมาทพลาดพลั้ง หรืออุบัติเหตุ หรือเหตุสุดวิสัยก็แล้วแต่ ถ้าหลงได้ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือตาย ก็ถือได้ว่ามีความผิดแน่นอน ส่วนบทการลงโทษทางกฎหมายนั้นย่อมอยู่ที่เจตนาเป็นสำคัญ ดังนั้นพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นย่อมเป็นข้อบ่งชี้อยู่ในตัว เพราะถ้าเจตนาบทลงโทษก็จะหนักเบาแตกต่างกันออกไป สิ่งหนึ่งที่มักเป็นเหมือนกันก็คือการเจ็บปวดที่บริเวณกระดูกสันหลัง บริเวณกระเบนเหน็บหรือในท้อง เพราะดวงวิญญาณน้อยๆที่หลุดลอยออกไป ย่อมมีความโกรธแค้นในการกระทำของผู้เป็นแม่ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องอีก อีกประการหนึ่ง เพราะกรรมเก่ามาตัดรอน เมื่อไม่มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ จึงต้องกลายไปเป็นสัมภเวสีแทน และยังไม่หมดหนี้กรรม จะไปจุติในภพใดภพหนึ่ง ก็ยังไม่ได้ ก็เลยไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนดี เลยต้องเกาะหลังผู้เป็นแม่นั่นแหละค่ะ จนกว่าจะหมดกรรม ได้ไปจุติในภพใดภพหนึ่งต่อไป หรือจนกว่าจะได้มีการอโหสิกรรมนั้น จึงจะยอมเคลื่อนออกมาจากบริเวณที่เจ็บปวด และไปหาที่อยู่ใหม่ต่อไป การเกาะติดหลังนั้น ย่อมทำให้เกิดอาการเจ็บปวดได้ เพราะจิตหรือวิญญาณก็เป็นพลังงานรูปหนึ่ง ที่แม้จะมองไม่เห็นตัวตนได้ แต่ก็สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก เมื่อยึดตามเส้นเอ็นในร่างกาย ก็เกิดการกดเส้นประสาทในจุดๆนั้น ทำให้เกิดอาการเจ็บปวด ทางการแพทย์อาจวินิจฉัยว่า เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกเคลื่อน หรือเส้นเอ็นอักเสบก็แล้วแต่ กินยาก็แล้ว นวดก็แล้ว มันก็หายเพียงชั่วคราว บางคนปวดมาก จนแทบจะทนไม่ไหว ดีไม่ดี กลายเป็นเรื่องใหญ่ ถึงต้องผ่าตัดก็ยิ่งไปกันใหญ่ บางรายอาจปวดในช่องท้อง ซึ่งแพทย์อาจจะวินิจฉัยว่า เป็นเนื้องอก หรือมะเร็งที่มดลูก บางรายถูกตัดลำไส้ ตัดปีกมดลูก หรือมดลูกในที่สุด บางรายเป็นฝ่ายชายที่สนับสนุนหรือบังคับให้อีกฝ่ายทำแท้ง ก็อาจมีอาการแน่นหรืออืดท้องเป็นประจำก็มี ดังนั้นโรคที่เกี่ยวกับการทำแท้ง ทั้งโดยเจตนาหรือไม่เจตนา จึงมีหลายประการด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ จะทำมาหากินไม่ขึ้น ทำอะไรก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ผลกรรมจากการทำแท้ง กรรมเป็นสิ่งที่คนไทยหลายคนเชื่อกันมาอย่างช้านาน ดังคำกล่าวที่ว่า ทำกรรมอะไรมา ก็จะได้รับผลสิ่งที่ทำกลับไปอย่างนั้น จนทำให้หลายๆคนต่างแสวงหา วิธีการแก้กรรมต่างๆ เพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ของตัวเองที่ประสบอยู่ในขณะนั้น กรรมทำแท้งจะทำให้ชีวิตตกต่ำอายุสั้น ทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เงินทองขาดมือ ชีวิตไม่มีความก้าวหน้า ต้องล้มลุกคลุกคลานไปนานถึงเจ็ดปีทีเดียว การแก้กรรมหรือบรรเทากรรมให้กับผู้กำลังประสบปัญหา และความทุกข์จากการทำบาปครั้งยิ่งใหญ่นี้ เพื่อจะได้นำชีวิตกลับสู่แสงสว่างและความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง การแก้กรรมของผู้ที่ทำแท้งนั้น ต้องทำโดยผู้ที่เป็นมารดาและบิดา โดยการที่มารดาและบิดาต้องขอขมากรรม วิธีแก้กรรม ให้จุดธูปสิบหกดอกหน้าพระประธานในอุโบสถ แล้วตั้งนะโมสามจบ จากนั้นให้กล่าวว่า ข้าพเจ้า ให้บอกชื่อนามสกุล ได้กระทำผิด ด้วยการทำแท้งหรือเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง จากความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี เจตนาก็ดี ข้าพเจ้าได้รู้ซึ้งเข้าใจถึงกฎแห่งกรรมที่เกิดขึ้น และได้สำนึกผิดบาปที่เกิดขึ้นแล้ว จึงขอขมากรรมวิญญาณเด็ก และขอให้สัจจะปฏิญาณว่า จะไม่กระทำความผิด ในการทำแท้งอีกต่อไป จะตั้งตนเป็นคนใหม่ สร้างแต่กุศลและความดี นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเจ้าขอให้พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ จงเป็นสักขีพยาน ว่าข้าพเจ้าได้ขอขมาลาโทษกับสิ่งที่ข้าพเจ้าได้กระทำลงไป ขอบารมีของพระรัตนตรัย จงช่วยดลผลบุญกุศล และความบริสุทธิ์ใจ ในการกล่าวสารภาพบาป และผลบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน จงส่งผลไปถึงดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้ทำแท้งหรือเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง จงอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เทิน และเมื่อแก้กรรมเสร็จแล้วต้องหมั่นทำความดี ทำบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอ และทำบุญทุกครั้งก็ขอให้อุทิศส่วนกุศล ให้ดวงวิญญาณลูกเสมอ กรรมที่หนักก็จะได้เบาบางลงไป และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข มีโชคมีลาภคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ